สอบถามค่ะมาดามเรื่องแรงงานตามฤดูกาลมันทำได้จริงไหมครับ ถ้าทำผมอยากไปแบบถูกกฎหมายนะคะ อยากไปแค่ช่วงฤดูกาลอย่างเดียวอ่าคำตอบก็คือว่ามันไปได้จริงนะคะ คือจริงนะ แต่แต่ฟังก่อนนะ โครงการเนี่ยเขาประกาศออกมาแล้วนะคะ ว่ามันถูกอนุมัติถูกลงนามเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้ว แต่นะคะยังไม่เปิดนะคะให้คนไทยสมัครนะ ดังนั้นคนไทยที่จะไปเนี่ยก็ต้องรอก่อนว่ากรมแรงงานเนี่ยเขาจะเปิดให้คนไทยนะเข้าไปสมัครได้ตอนไหน และตอนไหนที่เขาจะคัดเลือกนะคะ เอาเป็นว่านะคะข่าวคร่าวๆเนี่ยน่าจะมกราหรือกุมภาปี สองห้าหกเจ็ด แต่ยังไม่ confirm นะคะ ขอให้ทุกคนรอกันไปก่อนนะคะว่าถ้าจริงเดี๋ยวมาดามจะมาทำคลิปนี้อีกรอบนึง หรือถ้าเกิดว่าใครนะที่อยากที่จะกดเข้าไปสอบถามก็คือ หนึ่งห้าศูนย์หก แล้วก็กดสองนะคะเป็นสายด่วนนะกรมแรงงานไทยส่งคนงานไปต่างประเทศนะก็ไปสอบถามดูว่าต้องมีคุณสมบัติยังไงนะคะ อายุต้องไม่เกินเท่าไหร่เขามีบอกอยู่นะคะ หรืออาจจะต้องวางเงินประกันนะคะ มีเงินประกันและเงินค่าดำเนินการในการทำเอกสารซื้อตั๋วเครื่องบินต่างๆเนี่ยเช่นเงินประกันเนี่ยจะต้องวางมัดจำไว้ที่เท่าไหร่เพื่อป้องกันให้เราหลบหนีอะไรต่างๆนะคะมาดามคิดว่าค่าใช้จ่ายรวมๆแล้วก็นะน่าจะหลายอยู่นะคะ ดังนั้นใครอยากไปก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะ ถ้าได้ตัววีซ่า อี แปด เนี่ยจะได้ ห้า เดือนหรือ แปด เดือนมาว่ากันอีกทีหนึ่งคือในเบื้องต้นเนี่ย มันยังไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันยังไม่ถูกอนุมัติแบบจริงจังนะคะมาดามก็พูดตามข่าวนะเบื้องต้นก็คือ ห้า เดือนหรือ แปด เดือนว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าชัดเจนเป็นโครงการที่เปิดให้สมัครจริงจังแล้วเดี๋ยวมาดามจะทำคลิปอีกรอบนึงมีคนแอบอ้างนะคะระวังถูกหลอกเงินสูญเงินฟรีด้วยนะบริษัทเอกชนทำไม่ได้นะคะถ้าเป็นวีซ่าแรงงาน อี แปด อันนี้ต้องไปกับกรมแรงงานเท่านั้นนะคะบริษัทเอกชนทำไม่ได้อย่าไปจ่ายเงินให้ใครแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทำทะเบียนสมรสกับคนเกาหลีหรืออยากลง KETA ไปท่องเที่ยวเกาหลีอันนี้มาดามรับทำใครสนใจทักลิงก์จิ้มโปรไฟล์มาเลยค่ะแต่ใครอยากทำจดทะเบียนสมรสน้องต้องมีแฟนคนเกาหลีมาเองนะคะมาดามรับทำเอกสารให้และรับทำวีซ่าคู่สมรสนะคะโอเคใครสนใจทักลิงก์จิ้มโปรไฟล์มาเลยค่ะ